ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
เขมรหมดสิทธิ์แตะ F สิบหก ตามข่าวลือค่ะ จ่อเตรียมคว้าเครื่องบินรบปลดประจำการสหรัฐ จ่อเตรียมคว้า T หก Texan และ T สามสิบแปด Talon เครื่องบินรบปลดประจำการสหรัฐ จากการลงนามในข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หกแปด โดยมีสหรัฐเป็นคนกลางสำคัญในการเจรจาการฟื้นฟูความสัมพันธ์ครั้งนี้ จึงถือเป็นรางวัลที่สหรัฐมอบให้กัมพูชา เพราะทั้งสองประเทศตกลงที่จะรื้อฟื้นการฝึกซ้อมรบร่วม และเพิ่มโควต้าให้นักเรียนนายร้อยกัมพูชาในสถาบันการทหารของสหรัฐพร้อมทั้งการยกเลิกมาตรการห้ามขายอาวุธด้วย อย่างไรก็ตามหลังจากที่ข่าวยกเลิกมาตรการห้ามขายอาวุธเผยแพร่ออกไป ก็มีข่าวลือแพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะประเด็นที่ว่ากัมพูชาจะจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ F สิบหก มือสองจากสหรัฐ ซึ่งต้องยอมรับว่าหลังจากมีข่าวนี้หลุดออกมาก็ทำให้คนไทยจำนวนมากต่างพากันเป็นห่วงค่ะ แต่แล้วล่าสุด สามสิบ ตุลาคม หกแปด ทางด้านของเพจการทูตและการทหาร Military and Diplomacy ก็ได้ทำการตรวจสอบข่าวลือดังกล่าว และปรากฏว่าไม่ได้เป็นความจริงค่ะ พร้อมทั้งเปิดเผยถึงเครื่องบินที่เขมรอาจจะได้รับในเบื้องต้น มีรายละเอียดบอกว่า หลังจากสหรัฐยกเลิกมาตรการห้ามขายอาวุธให้กัมพูชา ก็มีการปล่อยข่าวลือว่าสหรัฐจะขายเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ให้กับกัมพูชา ผมตรวจสอบเรื่องนี้ในสื่อต่างแดนแล้วไม่เป็นความจริงครับ ที่สำคัญก็คือต่อให้กัมพูชาอยากจะจัดหาเครื่องบินรบจากสหรัฐ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะซื้อ F สิบหก มาใช้งานได้ทันทีนะครับ ต้องมีการฝึกนักบินรวมทั้งจัดหาเครื่องบินฝึกมาใช้งานก่อน ทำนองเดียวกับที่อิหร่านจัดหาเครื่องบินฝึกยักษ์ หนึ่งสามศูนย์ ก่อนเครื่องบินขับไล่ซู สามสิบห้า นั่นแหละครับ ด้วยเหตุนี้แทนที่จะคอยจ้องว่ากัมพูชาซื้อ F สิบหก แล้วหรือยังให้คอยจับตาดูดีกว่าว่ากัมพูชามีการจัดหาเครื่องบินฝึกมาใช้งานหรือไม่ เพราะถ้ามีการจัดหาเครื่องบินฝึกมาเมื่อไหร่ หลังจากนั้นเครื่องบินขับไล่ก็จะตามมา ซึ่งเครื่องบินฝึกที่กองทัพอากาศสหรัฐมีใช้งานมากที่สุด ก็จะมีรุ่น T หก Texan สอง และ T สามสิบแปด Talon โดยในส่วนของ T สามสิบแปด นั้นก็ใกล้จะปลดประจำการแล้ว สหรัฐเตรียมทดแทนด้วยเครื่องบินฝึกรุ่นใหม่ที่พัฒนาร่วมกับสวีเดนก็คือ ที เจ็ด Red Hawk ถ้ากัมพูชามีการจัดหาเครื่องบินฝึกเหล่านี้เมื่อไหร่ ค่อยมากังวลว่า เอฟ สิบหก จะตามมาหรือไม่ครับ อย่างไรก็ตามถึงแม้กัมพูชายังไม่สามารถจัดหาอาวุธใหม่จากสหรัฐรวมทั้ง เอฟ สิบหก ได้ทันที แต่ก็ไม่ควรประมาทนะครับ เพราะไม่รู้ว่าในอนาคตจะอีก ห้า ปีหรือ สิบ ปีข้างหน้า เขาจะมีเขี้ยวเล็บใหม่อะไรบ้าง ต้องประเมินภัยคุกคามระยะยาวนะครับ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่สามนั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด